เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2568 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญา บาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและดร.วิชัย ไทยถาวร กรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิ เข้ากราบนมัสการพระธรรมวชิรสุนทร เจ้าอาวาสวัดกวิศรารามราชวรวิหาร เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี และผู้อำนวยการโรงเรียนวินิตศึกษา ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สำหรับการเข้าพบในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อหารือและรับฟังข้อเสนอแนะแนวทาง ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และจังหวัดลพบุรี โดยเน้นถึงบทบาทของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในฐานะสถาบันอุดมศึกษาที่มุ่งพัฒนาท้องถิ่น และการส่งเสริมเครือข่ายความร่วมมือกับภาคสงฆ์ภาคการศึกษาและชุมชน พระธรรมวชิรสุนทรได้เมตตาแสดงวิสัยทัศน์ และข้อเสนอแนะอันเป็นประโยชน์ยิ่ง โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ควบคู่กับการส่งเสริมทักษะวิชาการ และการมีส่วนร่วมของชุมชนท้องถิ่น ในการยกระดับการศึกษาอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี มีความคาดหวังว่าการหารือในครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการขับเคลื่อนความร่วมมือที่เข้มแข็ง เพื่อร่วมกันในการสร้างอนาคตทางการศึกษาที่มีคุณภาพแก่เยาวชน และประชาชนในจังหวัดลพบุรีอย่างแท้จริง